เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety นะครับวันนี้เราจะมาอัดคลิปนะฮะ การใช้ยา Honor Point นะครับผม25 ล้านกับ 50 ล้านนะฮะนี่2ขวดนี้เลยนะ ว่ามันจะได้ คลาสเท่าไหร่นะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับอันนี้คือไม่เคยลง war เลยนะตัวละครนี้ยังไม่เคยลง war นะครับ Honor Point ตอนนี้คลาส14 กับอีก75นะฮะ ถึงจะขึ้นคลาส15นะอันนี้ก็คือ ทำ quest ลงดันแล้วก็เอา DP มาแลกอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราลอง ไปกดดูเนาะเดี๋ยวสังเกตตรง Honor Point ตรงนี้นะฮะ130 กว่าๆตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราลองกดไปดูนะสังเกต2แถวนี้นะครับ ไปดูที่ขวดแรกกันเลยนะกด25ไปก่อนเนาะ25 ล้านนะครับมันก็จะกลายเป็น200 150เนาะไม่ใช่200พูดผิด150นะฮะกดไปปั๊บ นี่มันจะบอกเลยว่า คลาสนะฮะจาก14จะกลายเป็น15กับ 7% โอ้ขึ้นเยอะนะ สำหรับคนที่ไม่เคยลงวอลเลยนะ เพราะว่าตอนนี้น้ำยาคลาสอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ80 gem นะฮะ80 gem เรากดไปเลยเนาะ ปาบเรียบร้อยครับผม คลาสขึ้นมา15แล้วครับผม นี่อันนี้คือ80 gem นะขวดต่อไปครับผม ขวดต่อไปเป็น น้ำยา Honor Point 50 ล้านนะฮะอันนี้ก็คือ160 gem นะฮะก็คือราคาก็คูณกันไปนั่นแหละคูณ2ไปนะฮะ เดี๋ยวเราลองกดดูเนาะ กดใช้ไป โหขึ้นมาเป็น คลาส15กับ57ฮะ ถ้าเรากดน้ำยา50 ล้าน2ขวดก็จะคลาส16เลยนะ ก็คือเดี๋ยวเราหาซื้อมาอีกสักขวดหนึ่งเนี่ยคือกลายเป็นคลาส16เลยนะครับ กดไปเลยเนาะ ปาบนี่ครับผม Honor Point 200 ล้านแล้วนะฮะ200 ล้าน คลาส15แล้วก็57เปอร์นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่ กำลังคิดอยู่ว่าจะกดน้ำยาคลาสดีไหมนะฮะคลาสเพิ่งคลาส13 14เองอะไรเงี้ยนะ ก็ ถ้าคุณกด2ขวดอะ จากคลาส13อะผมคิดว่านะจากคลาส13เนี่ยไป15ได้เลยเพราะว่าเนี่ยผมกดจาก14อะ กดแค่ขวดเดียวก็ขึ้น15เนาะแล้วก็กดอีกขวดหนึ่งก็เป็น15กับอีก 57% คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็สามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปวิดีโอบอกอีกทีเนาะช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ live stream เท่าไหร่นะฮะช่วงนี้ก็ เล่นหลายเกมนะก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับผม